มันเหมือนที่เขายอมรับว่าเขาพ่ายแพ้วิธีการจัดการกับศัตรูถ้ามาสั่งให้เลิกทำงานโดยไม่ต่อสู้กันเนี่ยวิธีการจัดการกับศัตรูด้วยการจับเรื่องแพ้ฟาวหรือกติกาโดยไม่ได้วัดฝีมือกันเนี่ยแสดงว่าฝั่งนั้นยอมรับความพ่ายแพ้ไปโดยปริยายคือถ้ามาวัดปะทะด้วยฝีมือและข้อเท็จจริงกันเนี่ยเขาเรียกว่านักสู้ แต่ถ้าสู้ไม่ได้เพราะไม่มีอะไรจะสู้ไม่มีอะไรจะเถียงกับพวกเราก็เลยไปใช้เงื่อนไขพวกนี้ผิดกติกาทุมนุมผิดกติกาชกผิดกติกากลายเป็นการจับผิดเรื่องกติกาไม่ได้โต้แย้งตามข้อเท็จจริงแบบนี้ไม่ใช่นักสู้แต่เผอิญก็อย่างว่านะ่ะยุคนี้มันนายกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นนักสู้หรือเปล่าเพราะเป็นนายกปลอมปอมไง ไม่ใช่ของแท้มันอยู่ในยุคของของปลอมระบาดท,ทักษิณก็ป่วยปลอมๆด็อกเตอร์ของสวบางขันก็เป็นด็อกเตอร์ปลอมๆนายกเศษถาก็เป็นนายกของปลอมกลายเป็นยุคนี้ยุคของปลอมระบาดของแท้อยู่ที่นี่ ของแท้ราคาถูกด้วยนะผักก็ผักปลอสารพิษผักแท้ผลก็แท้ใจก็แท้โอ้เดินข้ามฝั่งจากของแท้ฝั่งนู้นของปลอมไอ้ตลาดของแท้เขาเรียกตลาดอะไรพี่น้องครับไม่ใช่ไม่ใช่ใชถ้าถ้าในเชิงทางโลกอะ่ะ ตลาดของแท้เนี่ยเขาไปซื้อกันที่ไหนมันมีตลาดของปลอมและตลาดของแท้ใช่ไหมโอ้เราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเปรียบเทียบระหว่างตลาดของแท้กับตลาดของปลอมไม่ใช่คนเดินตลาดด้วยสิปัญหานะ <c oughs> พอมาถามพี่น้องก็พี่น้องก็ไม่ค่อยเดินตลาดอยู่เหมือนกันเที่ยวแต่ตลาดอารยะซึ่งเป็นของแท้แน่นอน มีที่ไหนบ้างข,ขายไข่แท้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดคือขนาดของปลอมยังขายแพงกว่าตลาดของเราอีกอะดูสิได้ข่าวว่าพี่น้องเรียกร้องมาบอกน่าจะน่าจะเปิดตลาดทุกอาทิตย์เพราะในภาวะที่ของแพงทั้งแผ่นดินเนี่ยกลายเป็นทางรอดของสังคมเลยนะ สิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้กลายเป็นทางรอดของพี่น้องที่อยู่บริเวณรอบๆผมเจอหลายครั้งตอนเช้าตอนเช้ามาพี่น้องเดินมาเดินทางมาผมก็เข้าใจมาไหว้เขามาไหว้เสด็จเตียไม่ใช่เขามาถามว่าวันนี้เปิดตลาดหรือไม่ผมก็ถามว่าเอา้าไม่ได้ดูการชุมนุมรู้จักผมไหมไม่รู้จักหรอกแต่รู้ว่าต้องมาตลาด จะดีใจภูมิใจมั่งไหมเนี่ยไมไ่รู้ว่าแกน้ำชื่ออะไรหรอกแต่จะมาซื้อของที่ตลาดเห็นว่ามันถูกแล้วดีเออสงสัยเนี่ยจะเปิดหรือปิดเดียวตลาดนี้เนี่น <laughs> แต่สิ่งที่ทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรายืนหยัดเอาความจริงทิ้งไว้ไม่ใช่เอาคนทิ้งไว้ให้เป็นความจริง <ELL> เขาจะไม่ร like <'icles S 2> ู้จักก็แล้วแต่แต่ขอที่รู้ว่าสิ่งที่เราทิ้งไว้คือความจริงและของจริงของดีใช่ไหมก็เหมือนการเมืองเราทิ้งไว้คือความจริงทางสังคมไม่ได้บอกว่าใครต้องเป็นวีรบุรุษเป็นเอกชนวีรชนเอกชนไม่ต้องเป็นฮีโร่ขอให้ความจริงเป็นฮีโร่ขอให้ความจริงเป็นวีรบุรุษต่างหากเรานี่คือสิ่งที่เราเคลื่อนไหวกันมาเพื่อให้ความจริงปรากฏทิ้งไว้ในสังคมให้ได้ แล้ววันนี้ชัยชนะเริ่มต้นก็คือวันนี้ความจริงมันอยู่ในสังคมเรียบร้อยแล้วและเป็นความจริงที่รัฐบาลกลัวมากด้วยใช่ไม่ใช่ <ou> เขาบอกว่าห้องน้ำส่งกลิ่นเหมน็นวันนี้ทีมงานทั้งอาจาร,รย์หมอเขียวและพวกเราก็ไปแอบดูผมก็เห็นน้องนักเรียนนักศึกษาซื้อของกินแล้วนั่งอยู่ในห้องน้ำกินอาหารอยู่ คือถ้ามันส่งกลินเหม็นจะกินอาหารได้อย่างไรเราก็ยืนพิงห้องน้ํายืนพิงรถห้องน้ํายังเห็นกินข้าวกินขนมกันอยู่เลยนี่ถ้าไม่รังเกียจผมเกรงว่าเขาจะเอาขึ้นไปกินบนห้องน้ำด้วยสามไปมันสะอาดกว่าอยู่ข้างนอกเยอะนังมาใส่ลายว่าห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็น เป็นข้อใส่ร้ายที่ตรงกันข้ามมากมาใส่ร้ายพี่น้องกองทัพทำได้ไงคืออย่างอื่นดูถูกกันได้นะแต่เรื่องความสะอาดดูถูกกองทัพทำไม่ได้เดด,ดอนะมันเป็นการใส่ร้ายที่คือใส่ร้ายคอปทอคือใส่ร้ายว่าการเคลื่อนไหวเลื่อนลอยไม่มีข้อเรียกร้องนี่เราก็เจ็บใจมากนะหาว่าใส่ร้ายว่าเราเคลื่อนไหวเลื่อนลอย มาใส่ไลยกองทัพถามว่าห้องน้ำโสกกรโปกฮนะมันหิมใจดำไงเป็นเป็นความแค้นส่วนตัวด้วย <c oughs> นั่นคนะืข้อแท้จริงทางสังคมเนี่ยพูดกันทุกคนเลยเพื่อตอกย้ำให้เห็นว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่ผู้ร้องกล่าวอ้างไม่ใช่สิ่งที่เขาเอามาพูดนี่ถ้าบอกว่าอาหารไม่อร่อยด้วยนี่มีเรื่องถึงกองถึงโรงพักด้วยนะ ถ้าบอกว่าอาหารที่กองทัพทำของสอบสอของนี่ไม่อร่อยเดี๋ยวบุกลงพักทันทีเลยโอ <c oughs> นี่พอบอกจะไปลงพักทำไมเทียบแขนกันจังผมก็บอกไปแล้วว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ใช่กลุ่มความขัดแย้งโดยตรงกับเรา เอาแค่หอมปากหอมคอหอมคอในการวิพากษ์วิจารณ์ผู้ขัดแยง้งคือฝั่งตรงข้ามคือรัฐบาลที่เป็นนอมินีเป็นข้ารับใช้ทักษิณชินวัตรกระแทกผู้กำกับชกบ้างยับบ้างให้ถือว่าเป็นหอมปากหอมคอซ้อมมือซ้อมมือ เพราะว่าแกอยากขึ้นเวทีเองช่วยไม่ได้นั้นสิ่งที่อธิบายกันมาตั้งแต่ต้นสิ่งที่พูดกันมาตั้งแต่การเคลื่อนไหวตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ที่แสงไฟในการต่อสู้มันผูกจุดสิ่งที่ผมบอกพี่น้องว่าหลายคนปลามาดดูถูกกันเลือกเกินว่าจุดไม่ติดเพราะไปคำหนึงถึงการเคลื่อนไหวเก่า ไปคำหนึ่งถึงการเคลื่อนไหวเดิมๆว่าคนต้องออกมาเยอะคนต้องมาแบบโน้นแบบนี้ถึงจะจุดติดถึงจะได้รับชัยชนะแต่วันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราพูดกันมาตลอดก็คือสิ่งที่จะนำชัยชนะมาสู่การเคลื่อไนไหวณวันนี้ปัจจัยหลักปัจจัยแรกและเป็นปัจจัยสำคัญคือความจริงที่ใครพูดมากกว่ากัน แล้ววันนี้อาวุธหนักของเราคือความจริงมีตรงไหนที่เราปล่อยหมัดแล้วหลุดออกไปบ้างละ่ะหมัดหนักๆทั้งนั้นหมัดที่เย็บใส่ฮุกใส่พิชิดชื่นบานหมัดที่ฮุกใส่ว่าไอ้โรงพยาบาลตำรวจช่วยทักษิณชินวัตรเมื่อวานไปปปชวันก่อนไปเขาก็บอกว่าไอ้ที่ปล่อยหมัดมาที่ปปชปปชก็สวนหมัดไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วเหมือนกันแต่โรงพยาบาลตำรวจไม่ ให้ความร่วมมือในการส่งเวรระเบียนเข้ามาเดี๋ยวก็ต้องไปตามเวรระเบียนที่สำนักง,งานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับนี่เรามันมวยอาจจะหมัดไม่หนักถ้าเปรียบเป็นมวยนะอาจจะหมัดไม่หนักที่ชกแล้วล้มเลยแต่เราขยันชกแล้วชกแต่ละหมัดมันเข้าเป้าด้วยสิใช่ไหมชกเข้าเป้าและขยันชก มีแรงชกเพราะกินอาหารดีถึงมีแรงใช่ไหมมันถึงเป็นมวยต่อเนื่องสู้ได้ตลอดเวลาไม่มีเหนื่อยใครเหนื่อยก็พักคนอื่นขึ้นชกแทนได้เสมอทันทีไม่ต้องสอนกันเลยยังไงก็ชกเหมือนกันคนนี้พักคนอื่นชกชกสไตล์เดียวกันคือชกบนฐานความจริงที่สังคมต้องรับรู้ วันนี้หลายคนน่ยหลายองค์กรเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยผมเนี่ยพยายามติดต่อมาพูดคุยผู้หลักผู้ใหญ่มาปรึกษาหาลือด้วยความห่วงใยต่อสถานการณ์การเคลื่อนไหวของพวกเราเมื่อกี้ก็ประชุมร่วมกับคณะแกนนำกันมานะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงก็จะแจ้งพี่น้องให้ได้ทราบอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่ยืนยันยืนยัด ไม่มีอะไรทําลายเจตนารมการเคลื่อนไหวของพวกเราลงไปได้เด็ดขาดเราจะสู้และสู้ต่อเนื่องจนกว่าจะได้รับชัยชนะ